สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ เมื่อวานที่ผ่านมาก็ได้คู่อีกคู่หนึ่งครับในรอบ แปด ทีมสุดท้ายฝรั่งเศสเจอกับอังกฤษครับ ฝรั่งเศสนี่โอ้โหยังแจ่มเลยนะประธานเอ็มนี่แม่งยิงอย่างแรงอ่ะชนะโปแลนด์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งตามคาดครับ ส่วนทีมที่ผมแอบเชียร์อย่างอังกฤษครับที่มีแข้งเรือใบอยู่เต็มทีมเลยก็ชนะเซเนกัลไปได้ตามคาดเช่นเดียวกันสามประตูต่อศูนย์ครับ เมื่อวานแข้งเรือใบเราลงครบทุกคนเลยสำรองบ้างตัวจริงบ้างครับ แต่ สิบเอ็ด ตัวจริงเมื่อวานเนี่ยมีแข้งเรือใบสามคน คลายวอลเกอร์ จอห์นสโตน แล้วก็ฟิลโฟเดนครับ อย่างที่หลายคนเชียร์มาตลอดแหละ อยากให้ฟิลโฟเดนลงตัวจริงครับ เมื่อวานนี้ก็แผงฤทธิ์เลย ก็แม่งเป็นเจ้าหนูนรกแตกอยู่แล้วอะครับ จัดไปสองแอสซิสต์อย่างงาม เอาจริงๆคนที่งามมากๆคือจูดเบลลิงแฮมครับ ผมแม่งโคตรอยากได้เลยอะ เซนส์การเล่นบอลแม่งแบบแจ่มมากโทไหนลูกพี่ใหญ่เควินเดอบรอยปลดระวางกุนโดกันอยู่ในจุดที่เล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยจูดแม่งคือตัวแทนที่ดีมากๆครับข่าวก็ประโคมกันไปว่าเสร็จลิเวอร์พูลแน่ลิเวอร์พูลเอาจริงผมว่าตัวเนี้ยเรือใบเราควรเอาจริงครับเมื่อวานแจ็ก กรีลิชก็ได้ลงมาเป็นตัวสำรองครับนาทีที่หกสิบห้าคาลวิน ฟิลลิปส์ก็ได้ลงมาเป็นสำรองแทนเฮเดอร์สันนาทีที่แปดสิบสองครับก็ไม่มีอะไรครับสองคนนี้ก็ลงมาก็ได้เล่นกับเกมเฉยๆไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรมากเท่าไหร่ก็ได้เชียร์อังกฤษต่อไปครับในรอบแปดเจอกับฝรั่งเศสเจอประธานเอ็มบัปเป้แน่นอนก็เหนื่อยหน่อยแต่ผมก็เชื่อว่าเกมหน้าเนี่ยถ้าประธานเอ็มขึ้นฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนครับเพราะต้องเจอกับคลายวอลเกอร์ของเราอย่างน้อยก็ได้เก๋าอ่ะได้เร็วด้วยมันแน่ครับเกมหน้าฝรั่งเศสอังกฤษ ส่วนข่าวสารวันนี้ไม่มีอะไรเลยเงียบเหงาไปคุยถึงฟุตบอลโลกวันนี้ดีกว่าก็น่าสนใจอีกวันหนึ่งครับเป็นวันที่ทีมจากเอเชียลงทั้งสองคู่เลยไล่ในเวลาสี่ทุ่มครับญี่ปุ่นเจอกับโครเอเชียผมอยากให้ญี่ปุ่นเข้ารอบแปดนะวันนี้แต่ญี่ปุ่นนี่ไม่ได้เจองานง่ายๆแน่ครับเจอโครเอเชียเนี่ยบอลเก๋าบอลระบบเขาอะรอดูครับว่าจะสร้างสถิติอะไรต่อไปได้อีกไหมสำหรับญี่ปุ่นส่วนคู่ดึกสุดครับบราซิลเจอกับเกาหลีใต้ในเวลาตีสองครับเกาหลีก็เป็นบอลเหนียวแหละบราซิลก็เป็นบอลโอ้โห เต็งเต็งหนึ่งอ่ะบอลเต็งหนึ่งน่าดูเหลือเกินครับค่ำคืนนี้เชียร์ฟุตบอลให้สนุกแล้วกันครับส่วนใครอยากร่วมสนุกกีฬาเนี่ยฝาก ALPHA แปดแปด ไปด้วยนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ